สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาตั้งตู้ลำธาร สี่สิบแปด นิ้ว โดยผมได้บันทึกทุกขั้นตอนใน สาม วัน ตั้งแต่จัดเลเยอร์ระบบน้ำ ระบบกรอง จนไปถึงวันลงปลา จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่า ก็นี่ครับ เป็นตู้ขนาด สี่สิบแปด นิ้ว กระจกบานหน้าใสพิเศษนะครับ จากร้านพี่จอยอาร์ตตู้ปลา พอผมเพิ่งเคยสั่งตู้ครั้งแรกกับพี่เขานะ บอกเลยว่าประทับใจมากแบบบริการดีที่สุดนะ คือพอทักไปถามสอบถามเฉยๆพี่เขาโทรมาอธิบายเรื่องตู้กระจกอะไรพวกนี้เกือบชั่วโมงอะ แล้วเพิ่งมารู้ทีหลังว่าเขาคุยอย่างนี้กับทุกคนนะ เวลาใครถามเขา รู้เลยว่าทำไมมีแต่คนพูดถึงร้านนี้แบบบริการดีจริง อืม ก็เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวผมระหว่างจัดตู้ไปเดี๋ยวก็เล่าไปด้วยแล้วกันนะ จะได้ไม่เสียเวลา เดี๋ยวคลิปจะยาว ก็ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะเอาแผ่นตะแกรงมาลองก่อนนะฮะ เพื่อเวลาวางหินก้อนใหญ่ๆจะได้กระจายน้ำหนักได้ดี ไม่ลงน้ำหนักตรงๆที่ตู้ มีเดี๋ยวมีสิทธิ์ตู้แตกได้นะ แต่ว่าพื้นตู้พี่เขาทำพิเศษให้แล้วเป็นหนา สิบ มิลเลยนะ มีความหนาหนามาก ส่วนรอบๆจะเป็นหนา แปด มิล บานหน้าใส่พิเศษ ส่วนบานข้างๆหลังก็เป็นไม่ต้องใส่พิเศษก็ได้ เพราะว่ามันติดติ๊กเกอร์ดำอยู่แล้ว ก็ผมจะมีวางโฟมยางดำนิดนึงนะ จุดหนึ่งคือหินก้อนนี้แหละ เพราะหินก้อนนี้มันใหญ่ที่สุดไง กลัวว่าแค่ตะแกรงจะไม่พอ ก็เลยเอาโฟมมานิดนึง ก้อนมันใหญ่ ก็ผมมีขอนไม้ ผมว่าจะจัดเป็นขอนไม้เป็นหลักนะ เพิ่งเคยจัดแนวแนวขอนไม้ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะเป็นยังไง อุ๊ย โอ้โห เกือบงานเข้าไปเลย ขยับหิน โขกตู้ดังตุ้มเลยเมื่อกี้ ตกใจเลย กะ กะว่าจะทำตู้เลี้ยงปลาแบบสบายๆ ให้มีความสุข เกือบจะเครียดแล้วเมื่อกี้ ดีนะ กระจกหนาแข็งแรง ก็นี่ครับ ผมจะวางขอนไม้ไว้ข้างหลังนี้ แบบพาดพาดหิน ให้มันดูเป็นธรรมชาตินะ แล้วก็หลักการที่ผมเรียนรู้มาจัดหลังจากที่จัดตู้บ่อยๆนะ ก็คือต้องมีก้อนหินที่ใหญ่ที่สุดเป็นก้อนเมน แล้วก็มีก้อนเล็กก้อนกลาง พยายามอย่าใช้ก้อนขนาดเท่าๆกันนะ มันจะดูเป็นธรรมชาติมากกว่า ต้องเป็นขะไซส์เล็กกลางใหญ่ ใช้ก้อนใหญ่แล้วก็ก้อนเล็กๆมาคอยตกแต่งตามพื้น ขอนไม้นี้ผมแช่น้ำไว้สักพักนะ ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เพื่อให้มันจมน้ำก่อน ก็จัดจัดดู อันนี้ เอ่อ อันนี้เป็นเทคนิค ไม่ใช่เทคนิคดิ มันเป็นประสบการณ์ส่วนตัวผม ผมชอบแนวนี้นะ ผมจะใส่ก้อนหินก่อน แล้วค่อยใส่ทรายที่หลัง เพราะว่าถ้าเกิดผมใส่ทรายก่อน จากประสบการณ์ที่ผมเคยเลี้ยงปลามา ใส่ทรายก่อนแล้วใส่ก้อนหินที่หลังอ่ะ ปลาบู่มันชอบขุดทรายไปอยู่ใต้ก้อนหินขุดทุกวัน น้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังก่อนนะ ปลาขุดทรายทุกวันมันก็หินถล่มได้เหมือนกัน ทับปลา ตายได้ และทำให้ตรงจุดนั้นมีแอมโมเนีย แล้วก็ อาจทำให้ตู้ล่มได้นะ ดังนั้นผมเลยจะลงหินก่อนเพื่อไม่ให้ปลาขุดรูได้ แล้วก็หินถล่ม แต่ผมจะใช้วิธีเวลาวางหินผมจะพยายามมีซอก มีซอกซอกระหว่างหินเพื่อให้ปลาขุดลงไปนอนได้นะ นี่ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะใส่ทรายที่หลัง วางหินไปก่อน ก็มีทั้งเล็กกลางใหญ่เข้ากันไปนะ ซึ่งคลิปนี้ผมก็ น่าใช้เวลาจัดนานอยู่เหมือนกัน ผมจะใช้เวลาผมใช้ตัดเอานะ เพราะมันไม่น่าทัน มันนานเกิน ผมว่าตัดเอา เพราะกว่าผมจะจัดได้ผมก็ จัดเสร็จก็มาดูภาพรวมอีกทีนะว่าโอเคหรือเปล่า จะได้ไม่น่าเบื่อ ผมจะตัดต่อเอาที่มันจังหวะที่ตัดจริงๆนะ นี่ตอนนี้ผมเติมน้ำเสร็จร้อยก็จะมาใส่ทราย คลิปก่อนหน้านี้ผมจะปกติผมจะใส่ทรายก่อนเติมน้ำใช่ไหมแต่แค่มันจะเกลี่ยหินเกลี่ยทรายลงซอกหินยาก ครั้งนี้ผมเลยเติมน้ำก่อนแล้วค่อยใส่ทรายที่หลัง คราวนี้มันจะ พาทรายเข้าซอกหินง่ายกว่า ไม่ต้องนั่งเกลี่ยเยอะ เนี่ยก็พยายามเททรายเข้าซอกหินให้มันเต็มๆก่อนนะ ส่วนทรายทรายก็ใช้จากร้านสินในน้ำนะครับ นี่ผสมนี่ผมผสมทรายนะนี่เทเสร็จแล้ว ผสมทรายกับกรวดกรวดจากคูแรกให้ดู แต่ตอนนี้น้ำขุ่นๆนะ ขุ่นนิดนึงดู ส่วนเรื่องราคาปกติผมจะสรุปราคาให้ทุกคลิปนะ แต่ว่าคลิปนี้ผมขออนุญาตไม่สรุปราคานะครับ เพราะว่าถ้าผมบอกไปผมคงได้นอนนอกบ้านแน่นอนนะครับ ก็ให้ติดต่อสอบถามหลังไมค์เอาแล้วกันนะ ถือว่ารู้ๆกัน ก็เดี๋ยวเราไปดูระบบกรองกันต่อดีกว่า มาดูกรองผมนะ ครั้งนี้ผมจัดหนักจัดเต็มนะ ปกติผมจะทำคลิปแนวๆสายประหยัดใช่ไหมกรองถูกๆอะไรพวกนี้ตู้ถูกๆ คราวนี้ผมใช้ตู้แบบดีๆสายพิเศษ กรองดีๆ กรองที่ตัวท็อปเลยนะ เน็ตลี ตัว เท่าไหร่นะ ยี่สิบสองมิล หัวแบบเป็นเป็นตัวท็อปของเน็ตลีกรอง เดี๋ยวมาชมกัน ดึงออกยากนะ ถังกรองใหญ่มากนะ ความจุได้ประมาณเก้าลิตรจุมีเดีย นี่ผมก็เพิ่งเคยใช้ครั้งแรกกันนะ อืม ก็ ผิดถูกอะไรก็เดี๋ยวดูแล้วกันแล้วกันนะ ผมก็เพิ่งเคยใช้ มีตะกร้าแบบนี้แล้วก็มีตะกร้าประมาณสี่ชั้น อ๋อ ข้างล่างสุดมันจะเป็น นี่นะใยแก้ว เดี๋ยวใส่ไปก่อนก็ได้ใยแก้ว เผื่อมันมีฝุ่นเยอะพอดี แต่จริงๆเรามี ไอ้นี่นะ pre filter ไว้ดักฝุ่นอยู่แล้ว ไม่ต้องเอาใยแก้วก็ได้ แต่เอาไว้ก่อนแล้วกัน เพราะผมน่าจะใส่มีเดียไม่พอตอนเนี้ย เดี๋ยวค่อยเอาจากตู้อื่นมาใส่ มีเดียผมจะใช้เป็นของ Casey Stone แกะให้ดูสดๆเลยนะ นี่เป็นถุงห้าลิตร ของ เค ซี Store ก็มีถุงย่อยๆถุงละลิตร มันแกะให้ดูอันนี้จะเป็นคล้ายๆเป็นวงแหวนอะ เป็นแบบเซรามิกริงอะไรพวกเนี้ยเนี่ยเป็นวงแหวน กลมๆซึ่งตัวนี้จะเป็นที่อยู่ของแบคทีเรียนะมันเป็นเหยียบ ผิวขรุขระมีรูพุนเยอะ แหมใส่มาพอดีตะกร้าอย่างนี้เลยนะ อืม จริงมันน่าใส่ได้ประมาณ ถาดละสองลิตรไหมดูแล้วดูคร่าวๆ ผมก็เพิ่งเคยใช้ เนี่ยถาดละสองลิตรแน่เลย แต่ผมว่าน่าแกะถุงออกดีกว่า ตะข่าย เอาแค่วัสดุกรองใส่ไปเลยดีกว่าได้ได้เพิ่มพื้นที่ได้มากกว่านะ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวล้างทำความสะอาดมีเดียให้สะอาดก่อน มันน่าจะมีเศษฝุ่นอะไรพวกนี้เยอะแยะนะ นี่แล้วก็จะมีชั้นหนึ่งถาดอีกหนึ่งก็ว่างผมจะใช้ตัวนี้นี่ โปรตีนคัตตอน นี่ นี่เป็นตัว ที่ช่วยดูด น้ำนะ เนื่องจากผมใช้ขอนไม้เป็นหลักนะขอนไม้มันใหญ่มากนะมันมีสิทธิ์ที่จะทำให้น้ำเหลืองได้ตัวนี้จะเป็นช่วยตัวช่วยดูด ดูดสีน้ำดูดน้ำดูดสีเหลืองอะ เป็นเม็ดโปรตีนคัสตอนผมเพิ่งเคยใช้เหมือนกันแหละ แต่อย่างก็มีครั้งแรกเหมือนกันนะ ก็ลองลองลองให้ดูเลยนะซื้อมาสองกระปุก ทำไมมันไม่เหมือนกัน ซื้อมาแพ็กเกจจิ้งกระปุกมันเหมือนกันเลยนะ แต่ทำไมข้างในไม่เหมือนกันอ๋ออาจจะเป็น คนละล็อตแน่เลยล็อตใหม่เวอร์ชันเก่าเวอร์ชันใหม่แน่เลย นี่ต้องใส่ถุงแยกแล้วคนละสีด้วยนะสีขาวกับสีนี้ ซึ่งในตัวนี้มันเป็นปกติเราจะมีกองกองหยาบใช่ไหมกองหยาบก็คือฟองน้ำอะไรพวกเนี้ย กองหยาบกองชีวภาพกองชีวภาพก็คือพวกมีเดียวัสดุกองที่แบคทีเรียอาศัยอยู่ในรูพุนเล็กๆส่วนนี้จะเป็นกองเคมี ใช่ไหมถ้าจำถ้าจำไม่ผิดเขาเรียกว่ากองเคมีมั้ง กองกายภาพกองชีวภาพกองเคมี นี่มันทำมาจากเคมีไงเดี๋ยวคอยดูสิ่งสกปรก ที่ยิ่งเกี่ยวกับเคมีก็คือดูสีน้ำ อย่างนี้ อืมก็จะผมใส่ไปเลยนะ อ๋ออันนี้ถาดกองมันต้องเอียงเอียงมือไงปกติมันจะเป็นแบบมีที่ถือนะ อ๋อแล้วก็ตัวเน็ตลีตัวนี้ข้อดีคือปั๊มดูดมันอยู่ข้างล่างนะมันไม่ต้องเติมน้ำเต็มๆก็ได้เติมน้ำแค่เลยปั๊มนิดหน่อยก็พอ ก็สามารถดูดได้เลยโดยที่เราไม่ต้องใช้การลักน้ำ ปกติผมใช้กรองมันต้องมีการลักน้ำเนี่ยปั๊มปั๊ม เพื่อน้ำเข้ามาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้เติมน้ำนิดเดียวใช้ได้เลย โอเคครับ ตอนนี้เหมือนจะงานเข้านะ นี่ผมให้ดูก่อน พอดีผมเพิ่งมาสังเกตไงว่าหัวมันเป็น ยี่สิบสอง มิลใช่ไหม แต่ว่าพวก Info Outflow เป็น สิบหก มิล มันเลยมีข้อต่อแบบนี้มาให้ สอง อัน ต่อจาก ยี่สิบสอง มิลไป สิบหก มิล เนี่ย แบบเนี้ย ข้างล่างนี่ก็เป็น ยี่สิบสอง มิล ต่อไป สิบหก มิล ซึ่งข้อต่อมีแค่สองอัน และสายยาง ยี่สิบสอง มิลอ่ะ มันมีแค่นิดเดียวอย่างแค่เนี้ย ผมงงมากเลย มันมีแค่เนี้ย แบบมันยาวประมาณ ห้าสิบ เซนเองมั้ง มันคือมันไม่พอสำหรับ Pre-filter ต้องบอกเนี่ย ก็เลยตามน้ำไปก่อนนะ แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยว Pre-filter ผมหาซื้อมาเพิ่มใหม่ สายยางอะไรพวกเนี้ย โอเคมา ตอนนี้เรามา test น้ำกันดีกว่า เปิดกรองเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว Pre-filter ต้องไปซื้อต่อ เอยซื้อที่หลังนะ หัวต่ออะไรพวกเนี้ยใหม่ สายไม่พอซะงั้น ถือเป็นประสบการณ์นะไม่เป็นไร อันนี้ นี้เปิด default นะ ประมาณ สิบ คือตัวเนี้ยมันสามารถปรับความแรงเบาน้ำได้ประมาณ หนึ่งถึงยี่สิบ เริ่มต้นจาก สิบ เมื่อกี้ เดี๋ยวผมลองปรับต่ำสุดนะ ต่ำสุดคือ หนึ่ง หนึ่ง คือปริมาณประมาณ เก้าร้อย ลิตรต่อชั่วโมงอะ เนี่ย ก็เบาๆประมาณนี้ ก็เดี๋ยวผมลองเปิดแรงสุดบ้าง แรงสุดคือ สองพันสองร้อยห้าสิบ ลิตรต่อชั่วโมง คือแบบแรงมากอะ นี่เป็นตัวท็อปของกองเนตรีเลยนะ ดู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  ดูความแรง โคตรโหดอะ คือแบบไม่ต้องใช้แบบตัวทำคลื่นอะไรเลยนะ แบบตัวเดียวอยู่ ตั้งแต่ฝั่งนี้ถึงฝั่งนู้นแล้วก็วนกลับไปที่อินโฟได้ น้ำแรงมาก น้ำกระชอกด้วยนะดูดิ คือมันแรงเกินอะ น้ำกระเด็นออกหมดได้เนี่ย เปิดน้ำเปิดพื้นได้นะ ผมว่าเดี๋ยวอาจจะปรับเป็นแค่สิบก่อนดีกว่ามั้ง ระหว่างรันตู้ เดี๋ยวลงปลาค่อยปรับเป็นยี่สิบ หรือไม่ผมก็ต้อง เอ่อ เติมน้ำให้มันท่วมเอาโฟ กดเอาโฟให้มันตกไปจมน้ำมันจะได้ไม่มีฟองอากาศให้พุ่งพุ่งน้ำกระเด็น อันนี้มันก็เกือบเต็มแล้วนะ เดี๋ยวเติมไปอีกหน่อยก็น่าจะได้มั้ง ดูความแรง แรงมากนะ เอานิ้วจิ้มจิ้มไปดูเลย ดูกระแสน้ำแบบพัดทั่วตู้แน่นอนเนี่ย กองแบบ ใช้ตู้หกสิบนิ้วยังได้นะดูแล้วเนี่ย กองดีมากเลยเนี่ย อืม ซึ่งตอนนี้ผมจากที่ผมเห็นมีฝุ่นเยอะมากนะ ผมว่าผมจะยังไม่ใส่แบคทีเรียนะ ผมว่าจะวันแรกคืนแรกผมจะรันระบบน้ำเพื่อให้มันใสก่อนดีกว่า ให้มันดูดฝุ่น ให้มันดูดตะกอนให้ครบก่อนอะไรพวกนี้ ดีนะยังใส่พวกใยแก้วที่ข้างล่างมาอยู่ที่เมื่อกี้โชว์ อืม ว่าน่าจะอืมรันระบบให้มันน้ำใสก่อนดีกว่า ยังไม่ต้องใส่แบคทีเรียก็ได้ เดี๋ยวค่อยใส่วันที่สอง เพราะดูมันขุ่นๆแปลกๆครับขุ่นเลยแหละไม่ได้ขุ่นแปลกๆขุ่นมาก แสดงผมล้างทรายไม่ดีผมล้างแป๊บเดียว พอดีมันเยอะมากเลย แล้วก็รีบทำเลยอ๋อไม่มีเวลา ผมจัดตอนกลางคืนไงเพราะต้องทำงานแต่เช้ายันกลางคืนก็ต้องกัดรีบกลับมาจัดตอนกลางคืนเลยไม่มีเวลาล้างทรายเยอะเท่าไหร่ ได้ประมาณนี้แหละอืม โอเคครับมาชมกันวันที่สอง น้ำใสมากตอนนี้โอ้โหสุดยอด พลังของกองเน็ตลี เป็นอย่างนี้นี่เองนะ ปกติผมใช้แบบของประหยัดประหยัดใช่ไหมอันนี้ครั้งนี้ตู้นี้ผมจัดเต็มมากนะทั้งกองทั้งไฟทั้งตู้ ดูดิน้ำโคตรโคตรใส ทำให้แบบความพิเศษของกระจกใสพิเศษเห็นผลเลยนะว่ามันใสเหมือนเหมือนไม่มีกระจกอะดูดิ ใสมากจริงแล้วก็ผมก็ได้เติมน้ำให้มันล้นจมเอาโฟนิดนึงเพื่อได้ไม่ต้องมีฟองอากาศเยอะนะ ดู สุดยอดแล้วผมก็มีติดพัดลมเป่าผิวน้ำนิดนึงด้วยเพื่อลดอุณหภูมิ จริงๆบ้านผมมีแอร์ทั้งหลังนะแต่ว่าเปิดตลอดไม่ได้นะเพราะเดี๋ยวเมียด่า เปิดได้เฉพาะตอนมีคนอยู่อย่างเดียว ดังนั้น คิดเรื่องแอร์ผมต้องตัดไปก่อนเลยว่าผมไม่มีแอร์ นี่น้ำใสมากอะ ดูตอนนี้ก็เห็นรายละเอียดชัดขึ้นแล้วนะว่าผมมีอะไรยังไงไงบ้างอะ ให้ดูด้านบนเนี่ย ด้านบนก็เป็นเงี้ยใสๆมีไฟมี ขอนไม้มี การโฟน้ำกระเพื่อมแรงๆเลย ไฟก็เป็นไฟเน็ตลีนะครับตัวอวตาร เอส จี เก้าร้อย นี่ ดีไซน์สวยงามนะดู สองดวง แล้วก็มีพัดลมเป่าผิวน้ำตัวนี้ เป็นตัวใหม่ที่ผมเห็นผมเจอใน Shopee ก็เลยลองสั่งมาใช้ดูไม่รู้ดีป่ะนะ มันก็โอเคนะแต่ไม่รู้จะพอเปล่ามันใหญ่ตู้ นี่ส่วนดูตู้ดูกระจกขอบๆข้างๆนะอย่างใสไหมเป็นกระจก สีฟ้าใสพิเศษ แอล อี ดี สวยงามมากให้ดูความใสของกระจกดู ก็พอน้ำใสก็เห็นรายละเอียดของขอนไม้ที่ผมใส่นะผมลืมอธิบายเลยผมมีขอนไม้หนึ่งชิ้นใหญ่ๆใช่ไหมแล้วก็มีกิ่งไม้แซมเล็กๆด้วยนะสังเกตอะกิ่งไม้เล็กๆอะ ก็เดี๋ยวมาใส่ แบคทีเรียดีกว่าเอซูฝาทองนะนี่ วันนี้เริ่มใส่ได้แล้ว ก็ปริมาณนี้ประมาณใช้ประมาณฝาหนึ่งแหละ ใส่ไปเกินๆขาดๆก็ได้ไม่เป็นไรยังไม่มีปลาไม่มีอะไรนะ ก็เริ่มต้นผมจะใส่แค่เอซูฝาทองอย่างเดียวก่อนนะเพราะว่า ถ้าเกิดเราไปรีบเร่งใส่แบคทีเรียเยอะๆอะไรพวกเนี้ยรีบเร่งให้มันเกิดตะไคร่เร็วๆเดี๋ยวมันจะกลายเป็นน้ำเขียวก่อนไงเพราะว่าระบบยังไม่สมบูรณ์ยังไม่สมบูรณ์ แล้วเราไปเร่งมันเกินใส่ทุกอย่างภายในวันแรกอะไรเงี้ยมันจะทำให้เกิดน้ำเขียวได้นะ งั้นผมดังนั้นผมจะเป็นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันใช้ เอ ซู ไปก่อน สักอาทิตย์หนึ่งผมถึงจะเริ่มใช้ตัวอื่นมาเสริมพวก Better เอ อี พวก Deep อะไรพวกนี้นะแล้วเริ่มแรกใช้แค่นี้ก่อนนะ อ๋อผมลืมพูดอันนี้เลย แบคทีเรียรองพื้น ผมจะไม่ใช้รองพื้นแบคทีเรียเพราะว่า ผมปูทรายบางไงปูทรายบางแล้วปลา ปลาบู่มันชอบขุดอยู่แล้วถ้าเกิดทรายบางเงี้ยแล้วปลาบู่ขุดแบคทีเรียก็หมดประโยชน์ก็เหมือนกับใส่ที่หลังใส่น้ำที่หลังเลย ดังนั้น คนที่ใส่แบคทีเรียรองพื้นก็ต้องปูหนาๆเหมาะกว่าอืม โอเคครับมาวันที่สามตอนนี้ หลังจากเมื่อวานใส่แบคทีเรียวันนี้ผมเติมปลาเลยนะ นี่ปลาที่ลงไปก็มีแค่ปลากลางน้ำแล้วก็ปลาพื้นน้ำนิดหน่อยนะเพื่อให้ระบบนิเวศมันสมบูรณ์นะมีปลาได้ขับถ่ายมีขี้ออกมาแล้วพอขี้ย่อยสลายกลายเป็นแอมโมเนียแอมโมเนียก็ถูกแบคทีเรียไอเอซูฝาทองที่เราเพิ่งเราเพิ่งใส่ไปนะกินกลายเป็นไนไตรไนไตรก็กลายเป็นไนเตรตไนเตรตก็ไปสร้างตะไคร่ ให้ดูปลาก่อนนี่ตัวนี้ Rainbow Shiner นะจากร้านลุงทอง นี่มา Rainbow Shiner จริงๆผมเคยซื้อมาเลี้ยงหลายรอบแล้วแต่เคยไม่เคยรอดโตสักทีมันชอบกัดกัน กัดกันจนตายไอ้ตัวพวกเนี้ยเวลามันเหมือนฤดูผสมพันธุ์นะมันจะชอบต่อต่อกัดกัดกันอ่ะ อันนี้ก็ลองดูอีกที แล้วก็มีกุ้งยามาโตะนี่ แต่ตัวที่ผมลงไปก่อนจะมีหน้าที่แตกต่างกันไปนะทุกตัวมีหน้าที่นะกุ้งยามาโตะจะคอย กินตะไคร่เส้นผม อืม ถ้ามีตะไคร่เส้นผมอะไรยามาโตะเนี่ยจัดการดีที่สุดสังเกตว่าผมมีกรวดเล็กๆเห็นไหมเนี่ยผมเอากรวดเล็กๆจากตู้เก่ามาใช้ด้วยนะเพื่อเป็นหัวเชื้อตะไคร่ได้ด้วย จะมีสีไหนเริ่มเริ่มมีตะไคร่ด้วย แล้วก็จะมีนี่รากกล้วยแคะด้วย อันนี้จากร้าน Forest Steam นะ รากกล้วยแคะ น่ารักมากตัวประมาณห้าเซนเอง พวกนี้หน้าที่คือพรวนทราย จะคอยพรวนทรายเพื่อไม่ให้ ทรายเป็นตะไคร่นะ จะมีตัวพรวนทรายอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมถ่ายให้ชม นี่ตัวนี้ตัวพรวนทรายอีกตัวหนึ่งตัว Mood Face นี่นะ นี่ผมได้มาจากร้าน Green Space นะจำไม่ผิดซื้อมานานแล้ว นี่ตัวนี้ก็เป็นอันนี้ตัวค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะ เนี่ยมันชอบซ่อนด้วยเนี่ยเห็นไหมโผล่มาแค่ลูกตา ตัวนี้มันจะพรวนทรายแบบดีมากดูดทราย ใหญ่ๆจากปากอ่ะ ทรายได้ไม่เป็นตะไคร่นะตัวที่ลงทุกตัวจะมีหน้าที่ของตัวเองหมด เดี๋ยวพอผมรันระบบสักประมาณอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวเขาจะลงปลาบู่นะ ดูปลาว่ายน้ำเกาะกลุ่มกันดีนะ ปลาน่าจะมีความสุขนะถ้าปลามีความสุขเราก็มีความสุขนะเราเลี้ยงปลาเพื่อให้เรามีความสุขนะ ผ่อนคลายเครียดเครียดจากการทำงานมากลับมานั่งดูตู้ปลาเนี่ยโอ้โห มีความสุขแล้วแค่นี้แหละชีวิต ดู เดี๋ยวผมจะให้ดูด้วยนะว่าผมตั้งเวลายังไงนะเดี๋ยวผมจะรอเวลาตอนเนี้ย กำลังจะไปโหมดพระจันทร์แล้ว เห็นไหมค่อยๆดับค่อยๆดับนี่ ดูโหมดพระจันทร์อย่างสวย ผมขึ้นให้ดูผมตั้งเวลายังไงบ้างผมตั้งตามช่วงตรงเช้าๆก็แดดอ่อนๆกลางวันก็แดดเข้มๆกลางคืนก็เป็นตั้งเป็นโหมดพระจันทร์ เวลามันเปลี่ยนโหมดหรือมันค่อยๆเปิดค่อยๆดับมันจะค่อยๆเปิดอย่างเงี้ยแหละ มันจะ smooth smooth ปลาจะไม่ตกใจนะของเนตลีตัวนี้ ผมขึ้นให้ดูตารางที่ผมตั้งตู้ไอ้นะตารางจัดเวลายังไงตั้งเวลายังไง โอเคครับ ก็วันนี้น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะก็เป็นการเริ่มต้น ตู้ใหม่นะตู้นี้จัดเต็มเลยนะ อืมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับสวัสดีก่อนครับสวัสดีครับ